สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมูดุดออนทัวร์กันอีกแล้วในการรีวิวกล้องฟิล์มในครั้งนี้ วันนี้เรามากับ KONICA AUTO S ครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของตัว KONICA AUTO S นะครับผม สวยขนาดนี้ไม่ตกหลุมรักได้ยังไงนะครับผม และตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นกล้องที่เป็นตำนานในยุค หกสิบ อีกเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีประวัติความเป็นมายังไงนะครับผม แล้วก็มีฟีเจอร์มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับผม โดยกล้อง KONICA AUTO S ตัวนี้เปิดตัวในครั้งแรกนะครับผมในปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับผมโดยบริษัทโคชินุโรกุนะครับผม ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น Konica นั่นเอง หนึ่งในกล้องฟิล์ม range finder นะครับผมที่ได้รับความนิยมในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และกล้องตัวนี้เองก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ Konica เลยที่ได้รับการยอมรับของวงการกล้องฟิล์มจากทั่วโลกนะครับ และเมื่อบวกลบคูณหารกันเสร็จแล้วนะผมกล้องตัวนี้นี่อายุนี่คือเกือบ หกสิบ ปีกันแล้วนะครับผมนี่มันไม่ใช่แค่กล้องแล้วนะครับผมนี่ถือว่าได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มันถ่ายรูปได้เลยนะครับผมเอาปรบมือให้เขาหน่อยครับผมทุกวันนี้มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมครับผมเจ้ากล้องตัวนี้นะครับผมดูจากด้านหน้าแล้วแล้วก็เป็นกล้อง range finder ตัวหนึ่งนะครับผมที่ว่าหน้าตาก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชาวบ้านอยู่นะครับผมเล็กน้อยนะครับผมโดยตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ Hexanon นะครับผมน่าจะออกเสียงถูกนะแต่ก็คงจะออกเสียงผิดนั่นแหละด้วยความกว้างเลนส์ที่ สี่สิบเจ็ด มอมอนะครับผมและ F กว้างสุด หนึ่งจุดเก้า กันเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าด้านหน้ามีอะไรอีกนะครับผมด้วยตัวนี้เป็นระบบวัดแสงนะครับผมมีระบบวัดแสงแล้วก็สามารถตั้งค่าเป็นกึ่ง auto ได้คือตั้งรูรับแสง auto แล้วเราก็ปรับเอ่อ speed shutter แล้วกล้องก็จะปรับรูรับแสงให้เองนะครับผมโดยตรงนี้ที่เห็นตัวตัว H กับตัว L เนี่ยก็คือการเปลี่ยนโหมดการวัดแสงนะครับผมเป็นสีที่แสงมากและในที่แสงน้อยนะครับผมส่วนตรงอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากกล้องฟิล์มทั่วไปนะครับ มาดูด้านนี้กันหน่อยนะครับผมก็จะมีแหวนที่เป็นแหวนปรับ speed shutter นะครับผมแล้วก็แหวนที่เป็นแหวนรับปรับรูรับแสงนะครับผม แล้วก็ตัว ปรับโฟกัสเนี่ยก็จะมีตัวให้เราเอานิ้วโป้งเนี่ยสามารถจับแล้วก็หมุนที่ปรับโฟกัสได้อย่างง่ายดายนะครับผม อ่าด้านนี้ก็จะเป็นด้านของการปรับค่าไวแสงของฟิล์มนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมด้านบนก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มีตัวกรอฟิล์ม มีตัวปรับเอ่อตัวลั่นชัตเตอร์เนาะไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรวะลืมว่ะ <laughs> แล้วก็มี cold shoe นะผมเสียบแฟลชได้ส่วนด้านล่างก็มีที่ใส่ถ่านนะครับผมก็เป็นถ่านน่าจะเป็นถ่าน P เอ่ออะไรนะถ่านที่มันก้อนใหญ่หน่อยนะครับผมซึ่งอาจจะหายากหน่อยในยุคนี้นะครับผมมีที่เสียบขาตั้งกล้องนะครับผมแล้วก็ปุ่มกรอฟิล์มนะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ด้านในช่อง Viewfinder เนี่ยก็จะมีตัววัดแสงให้อยู่ด้านบนนะครับผมก็จะดูว่าแสง เอ่อที่เหมาะสมอยู่ตรงรูรับแสงที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืมครับผมโดยเจ้ากล้องตัวนี้นะครับผมมีระบบ auto ที่ค่อนข้างใช้งานง่ายสำหรับมือใหม่นะครับผมโดยโหมด auto ของเขาเนี่ยก็คือการปรับรูรับแสงแบบ auto นะครับผมแล้วเราก็ปรับที่ speed shutter ที่เราต้องการปุ๊บแล้วกล้องตัวนี้ก็จะคำนวณแสงแล้วก็ปรับรูรับแสงให้พอเหมาะกับแสงที่อยู่ณปัจจุบันนั้นนะครับผมซึ่งก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับผมแต่ว่าเป็น full manual เลยก็ได้เช่นกันก็คือว่าเราสามารถปรับทั้งรูรับแสงและ speed shutter ได้ในกล้องตัวนี้เลยนะครับผมถือว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเล่นแล้วก็อยากจะแบบว่า advance ขึ้นมาเป็นปรับแบบ full auto เนี่ยเอ้ยปรับแบบ full manual เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้ก็ลองหาเล่นกันได้นะครับและโดยภาพที่ออกมาของกล้องตัวนี้นะครับผมมันไม่ได้ออกมาเชิงแบบว่าคมกริบชัดเจนสีโดดเด้งอะไรนะครับผมมันก็ถือว่าค่อนข้างเป็นกล้องที่ได้มาตรฐานในยุค หกสิบ นะครับผมมันจะไม่ได้คมชัดมากมันก็จะแอบแบบมีฟุ้งๆนิดนึงสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับผมก็ถ้าอยากได้คมๆเนี่ยผมว่าเอากล้องที่ยุคใหม่กว่านี้หน่อยดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีเทคโนโลยีการเคลือบเลนส์เคลือบเลนส์ที่มันดีกว่านี้นะครับผมก็อาจจะได้ภาพที่คมชัดถูกใจมากกว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ภาพไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมก็เป็นภาพได้ฟู้ด feel แบบว่ากล้องฟิล์มที่ดีเลยนะครับผมถ้าอยากจะแบบว่าได้ภาพ retro retro นิดนึงโอเคครับมาสรุปกันนะครับผมกล้องตัวนี้ range finder KONICA AUTO S ตัวนี้นะครับผมเป็นกล้อง range finder ที่ ก็ถือว่าน่าใช้พอสมควรนะครับผมน้ำหนักนี่ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงก็น่าจะพอๆกันกับตัวพวก Yashica Electro สามสิบห้านะครับผมน่าจะประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย กรัมประมาณนั้นได้โอเคแต่ว่าถือว่าเป็นกล้องที่มีเสน่ห์นะครับผมแล้วก็หน้าตาไม่เหมือน เอ่อกล้องที่เขาฮิตๆใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับผมก็ถ้าถือไปก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับ และกล้องตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดเก้า ที่กว้างที่สุดก็ถือว่าถ้าใครที่เอาไปเนี่ยต้องการจะถ่าย portrait ก็ค่อนข้างที่จะละลายฉากหลังได้เป็นอย่างดีนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้ก็ถือว่า เป็นกล้องที่น่าใช้ตัวหนึ่งเช่นกันอ้าวพูดน่าใช้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะครับผมก็ถือว่ากล้องฟิล์มทุกตัวมีเสน่ห์ของตัวเองนะครับผมรวมถึงตัวนี้ด้วยก็ตาม ก็วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกับการรีวิวกล้อง KONICA AUTO S ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวว่าคลิปต่อไปเราจะมารีวิวกล้องยี่ห้อไหนตัวไหนกันอีกเนี่ยรอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไอ้เกมที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็อาจจะรีวิวบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเช็คชาวก่อนว่าใครอยากดูบ้าง <laughs>